พ่อเคยบอกว่า ทุกอย่างที่เกิดขึ้น มันล้วนมีเหตุและผลของมัน ความนึกคิด ความรู้สึก หรือแม้แต่การตัดสินใจ
เรามีบางอย่างอยากให้แกมาทำด้วยกัน
ทำอะไร
ของเล่นอยู่ไหน
คุณไม่รู้จริงๆ หรือว่าจงใจปิดบังอะไรให้เจ้านายอยู่หรือเปล่า
นอกจากขับรถอะผมทำอย่างอื่นไม่เป็นหรอกครับ
บอกมาเดี๋ยวนี้ว่าพวกเธอกำลังวางแผนทำเรื่องอะไรกันอีกฮะ
กลับไปทำต่อให้เสร็จ
แล้วเราจะรู้ได้ไงวะ ว่าคนไหนเขาต้องการความรักจากเรา
แล้วถ้าพี่พูดความจริงอะ เต้ยจะรับได้เหรอ
ถ้ามึงจีบคนที่มึงมักน่ะมึงสิบ่เป็นตัวของตัวเอง
พี่น่าจะจูบซ้ายอยู่คนเดียว
พี่อยากจะจูบซ้ายใส่เข้าซีเรา
เป็นไง รู้สึกดีขึ้นไหม
I like the way Korean people show their love to each other.
I like working with you.
แมน พี่รักแมนนะ
แพรมีเรื่องจะบอกกับจิม
แพรไม่ต้องบอกอะไรจิมทั้งนั้น ตรงนี้แล้วก็ตอนนี้ต่างหาก ที่สำคัญ
ตอนเราคบกันไม่ดีเลยเหรอ
เราแค่อยากรู้ว่าเรากลับไปเหมือนเดิมได้หรือเปล่าอะ
สัญญานะเว้ย แกอย่าให้ฉันตายคนเดียวนะ
กับคำว่ารักที่เคย ทำเพื่อมันได้ทุกอย่าง และใครคนนั้น ก็ทำลาย และพรากทุกสิ่งจากไป ฝันที่สลาย สุดท้ายมีเพียงแค่ฉัน ที่ล้มลงอยู่ตรงนี้ สุดท้ายเธอก็จากไป ฉันยังรำร้อง กับเสียงที่มาจากใจ คือเสียงที่ดังข้างใน ปวดร้าวในคำร่ำลา เหล่านั้น ปล่อยเสียงดนตรี ให้ดังกว่าเสียงในใจ ให้น้ำตามันไหล ลงมา เป็นอีกวันที่ฉันต้องพ่ายแพ้บอก
พวกเขาแค่ต้องการ กำจัดคุณ
รู้ไหมว่าเวลากับช่างเจ็บเป็นไง
มึงจงจำเอาไว้ ตีงูต้องตีให้ตาย ล้มคนต้องล้มให้ราบคาบ
เอาจริงๆพวกเราก็ loser พอกันนะเว้ย เราต้องพยายามมากกว่าคนอื่น ให้ได้สิ่งที่พวกเราควรจะได้
อย่างนี้ตัวเองกลัวความตายไหม
ไม่กลัว
เพราะว่า
สำหรับผมผมคิดว่าตายไปมันก็จะไม่รู้สึกอะไร
เราไม่เสียดายที่มีชีวิต
ก็ถ้าเราชีวิตเราทำได้ดีที่สุดแล้วก็แค่นั้น